มาดูกระรอกกระรอกกระรอกเขาเล่นเขาเล่นยังว่าที่กระรอก เขาหากินแล้วเขาก็ปัดไอ้นอนนั่นนี่นะ แต่มันไม่กลัวคนนะใช่ไหม กระรอกไม่กลัวคนนะ กระรอกหางพวงค่ะ ค่อยไปนี่เขาต้องกินยาอีกด้วยไหนเจินเนี่ยเจ้าดึงภาพมันมาใกล้ๆ เออ กระรอกหางพวง ไอ้ไอ้ไปแล้ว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 หลบแล้วหลบแล้ว บรรยากาศจ้ะพี่น้องบรรยากาศมันก็ต้องไม่ไร กับเพื่อนหัวใจมาเด้อพี่น้องก็ว่าดูกระรอกมันไปแล้วแต่ว่าดูมันมันเสียงเสียงกระรอกเขาเรียกคู่ถ้าเขาทำอย่างนี้เขาเรียกคู่นะ เห็นไหมจะเห็นไหม เห็นไหม เขาก็จะดิ่งหางแล้วเขาจะเรียกคู่นะถ้าถ้าเห็น หาก่อนหาก่อนว่ามีไหมหาก่อนหาก่อนว่าจะเจอไหม วิธีกระรอกกระรอกเขาเรียกคู่เวลาเขาจะสมพันธุ์เขาจะประมาณนี้นะคะ เนี่ยเขาเขาเรียกคู่เขาเคยไปถ่ายตอนนั้นนะมันหำโอ่งตรงเลย เนี่ยกระรอกเขาเรียกเขาเรียกคู่เพราะนั้นนะเขาเรียกคู่นะกระรอก กระรอกเรียกคู่จ้ะ เดี๋ยวค่อยเวลากันพี่น้องเคยดูไหมเคยเห็นไหมเวลากระรอกมันผสมพันธุ์นะ ผสมพันธุ์นะมันจะเรียกหาคู่มันกิ๊ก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 อยู่นะนะน่าเขา กระรอกตัวนี้เขาจะผสมพันธุ์ไงเนี่ยเขาจะถ้าเวลาถึงเวลาผสมพันธุ์เขาจะเรียกคู่แบบนี้พี่น้องเคยเห็นไหม เคยเห็นไหมเนี่ยเขาจะเรียกคู่อย่างนี้แหละ นกมีทั้งกระรอกกระรอกเรียกคู่จ้ะ หาก่อนหาก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหน ไม่เห็นเห็นแต่เสียง เห็นอยู่แต่แต่ถ่ายรูปมันไม่เห็นนะสิ นี่นี่มันอยู่ตรงนี้เองมันอยู่ตรงนี้ ไหนอะ โน่นเขาขึ้นไปข้างบนโน่นแล้วโน่นโน่นโน่นเขาไปกระดิกหางข้างบนโน่นโน่นเขาไปแล้วโน่นโน่นโน่นเขาหาคู่นะ ก็ลอกหาคู่แล้วมันกินนกอันนั้นก็สวยนะนกนกแซวนะ เออเรียกหาคู่ค่ะ ค่อยก็จะเรียกหาคู่อยู่ คู่คู่ฉันอยู่ไหน เห็นไหมเขาเรียกคู่นะเขาเวลาเขาจะผสมพันธุ์ กิ๊ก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  โดดไปแล้วไปแล้วเห็นไหมเขากระโดดไปรี่แล้วไปรี่แล้ว เวลาเขาจะผสมพันธุ์เขาเป็นแบบนี้แหละกระรอก ไม้ไก่ฝั่งหมดพลังต้านลมอะไรพี่น้องอันนี้มันจะโค่นจะล้มเหมือนแล้ว มัน ต้องไปอาศัยผู้อื่นเขาเห็นว่าอันต้นไม้ต้นนี้ก็ไปอาศัยเขาคือจังเฮ้าเนี่ยย่าเห็นไหมเนี่ยต้นไม้ต้นนี้นะไปไม่ไหวแล้วเนี่ย ถ้าถ้าไอ้นั่นก็ล่มคืนเลยนะเนี่ย <laughs> ไม้ไก่ฝั่งหมดพลังต้านลมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่